เอาจริงนะเนี่ยของมึง
Hi
ของแกนั่งอันนี้ได้ใช่ไหม
everyone
แล้วดึงอันนี้มา
นี่นั่งงี้
เออของฉันนะแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ โชว์ดิ
เรียกว่าอะไร
<laughs> จะรีวิวเลย ส่งมาจากประเทศไหนไม่รู้นานแสนนานเป็นเดือน เออใส่มาอย่างดี
มันคือเลอะไร
เห็ดทัฟเฟิลค่ะ ของแพง
โอ้ยยอยยอยอันนี้อะไรวะ
ของแพงไง ดมนี่โควิดด้วยไหมเขาบอกว่า French แต่จริงๆ original คือของไต้หวัน เขาบอกว่าอร่อยสุดคือของไต้หวัน
อืม
เปิดดิมึงทดสอบการเปิดดิ เปิดแบบดมกลิ่น เปิด ซองมันเป็นเหมือนกระดาษกระดาษนะ
ตื่นเต้นไหม
ควร
เออ กินเป็นไง
อื้อหือกลิ่นทัฟเฟิลจริง
ของจีนปะ
หอมว่ะ truffle flavor chip truffle flavor แล้วเธอ ไม่ใช่ของจีนเขาบอกว่าอร่อยสุดคือของไต้หวันของจีนก็มี แต่ก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้นะถั่ว ข้างใน
อืม
อะไร
กินดู
ทำไม
กินดูแกว่าเป็นอะไร มันใส่กระเทียมปะ
เออ
เออมันปี๊ดขึ้นเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันเจ๋งว่ะ
โอ้ย green garlic เขาแถมมาให้
เฮ้ยถั่วเป็นถั่วที่แบบไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะ
ถั่วมีกลิ่นกระเทียมอ่ะเออก็เจ๋งเลยอ่ะ
คือถ้าใครชอบกระเทียมนะคือแบบ คือดูดดีดจัดเลยอ่ะ
หอมเป็นหอมกระเทียมมาก เดี๋ยว
ตอนแรกกูงงสงสัยเลย
เราจะมาทดสอบการกินนี้นะทัฟเฟิล พี่เคยกินทัฟเฟิลแล้วแต่ว่าจะไม่เคยกินทัฟเฟิลนะ อืม
เหมือนไหม
อร่อย
แต่ว่าเหมือนทัฟเฟิลไหม
นี่คือกลิ่นทัฟเฟิลเหมือนจริงมาก
นี่ส่วนนี่คือกลิ่นกระเทียม ไหนดูได้
ดมมั้ย
อ๋อ ทำไมกลิ่นมันเหมือน
เลมันเลห่อไหน
อ่ะโควิดแดกกูซะแล้วไอ้ดมไปมา ไหน truffle
แต่กลิ่นมันไม่ได้แรงมากเหมือนของจริงแต่หอมอะ
favorite
หอมอร่อยอะ เหมือนอะไรนะ อีกรสชาติเลย มึงกินกระเทียมมึงกบกิน <laughs> เอา
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะ
มึงเอาเหลือนี้ไปให้แม่ให้กินแม่กิน
อืมอร่อยอยู่
กลิ่นมันจะหอมหอมตีจมูกนั่นคือทัฟเฟิล
มันไม่มีรสชาติใช่ไหม
เออแต่ทัฟเฟิลของจริงมันจะหอมมากๆแบบคือกลิ่นแม่งเตะจมูกเลยอะแต่อันเนี้ยกลิ่นมันก็มีนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบเข้มมากๆอะ
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะมันจะเป็นแบบ มันเป็นแบบกลิ่นมันพอดีไหม คือถ้าใครชอบอะไรที่แบบ
เหมือนวาซาบิแต่ก็ไม่เชิงวาซาบินะแต่มันฝรั่งอ่ะเหมือน
เออว่ะเออใช่ไหม อืม
อืม แต่พี่ก็ไม่เคยกินอันเป็นลูกไงเคยเขาแบบมันแค่ขูดๆมันจะหอม
ใครกินเป็นลูกอะลูก
ลูกอะไร
เคยเห็นคนเอาของทัฟเฟิลอันนึงมากัดกินไหมไม่มีหรอก
<laughs> ก็จะตีก็เถอะ
อืม
อร่อยไหม อร่อยอร่อยนะ
ไม่เลย เห็นอ้วนเห็นเราอ้วนอย่างเงี้ย
ไต้หวันต้องซื้อจากไต้หวัน
เห็นกูอ้วนอย่างเงี้ยกูอะชอบแบบ เลอะ กูจะกินแบบว่าไม่มีซ้ำเลยต่อให้รสไหนมันชอบมากแค่ไหนก็ตาม จะไม่กินรสซ้ำกันเลยเพราะว่า มันเลี่ยนไหม
อืม
แต่นี้เหมือนแบบกินได้เรื่อยๆเลย คือกินแล้วไม่รู้สึกว่าแบบ
มันเหมือนวาซาบิมากเลยอะตัวมันฝรั่งอะแล้วตีกับเททัฟเฟิลมันก็ยิ่งแบบหืมแบบหอมขึ้นจมูกอะ
อร่อยนะ
อืม
ความแบบกลิ่นทรัฟเฟิลก็แปลกดี มันไม่ได้แปลกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ทางที่ดีนะไม่ใช่ทางที่แย่นะแต่แบบกลิ่นหอมๆเหมือนกินเหมือนเราจะรู้สึกเอา
อืม
ความหอมน่ะมันคนละแบบกันอยู่แล้วนะแต่มันให้ความรู้สึกเหมือน หัวหอมอ่ะ
อืม
เออแต่คนละแบบนะกลิ่นคนละแบบแต่เราจะรู้สึกว่าอุ้ยกลิ่นหัวหอมแล้วมันอร่อยอ่ะคือกลิ่นมันหอม อย่างนั้นแหละกลิ่นมันจะแบบหืนๆขึ้นแล้วก็ หอมหอมแบบหอมเลย
ห่อนี้ประมาณ200อะ <laughs> อืมแล้วสั่งมาไงมันไม่มีในไทยไง
จริงอ่ะ
มีแต่อยู่ในต่างประเทศใช่ไหมล่ะต่างประเทศเขาทำไง
ทัฟเฟิลนี่เป็นร้อยเป็นพันนี่เจอ garlic กูเข้าไป กูบอกเลย10 บาทก็เอาอยู่ อันเนี้ย
เขาแถมมา
เอาจริงๆนะถ้าพูดถึงอ่ะอันนี้พูดถึงความเป็นส่วนตัวแบบความชอบส่วนตัวนะไอเนี่ยอร่อยแพ้กว่าไอนี่อีกอะ
<laughs>
<laughs> เพราะเราชอบกระเทียมไง
มันหอมอ่ะเพิ่งเคยเห็น ถั่วกิน garlic แบบ garlic garlic แบบหอมอ่ะ
เฮ้ยหรือ เราคิดผิดหรือเปล่าอันนี้อาจจะแบบเนี่ย300อันนั้นอาจจะของแถมบ้าฝ้ายมึงคิดดีๆ
<laughs>
เนี่ยของแถมเนี่ยไอถุงใหญ่ๆนี่ของแถมนี่ของจริงนะอยู่นี่
อันเล็กๆแต่อร่อยใช่ไหม
ไม่แต่มันเราชอบกระเทียมไงแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกระเทียมก็อีกเรื่องหนึ่ง
ตัวเขาอร่อยอ่ะอร่อยมากเลยเอากินเนี่ย
เฮ้ยแต่อร่อยนะ มึงก็ยื่นมาแบบ เฮ้ย
อืม
กูก็ยิ่งลดหุ่นอยู่ก็ยื่นขนมมาให้กูจังเลย
อ๋อกินมันเดียวเลยเหรอ
ไอ้คอเริ่มไม่มีชั้นแล้วแต่ก็มีเหมือนเดิม
เนี่ย
แต่มันจะเริ่มแบบรีบๆไป
แต่ว่าแต่ก่อนมันมีเหนียงนะ
อืมเออมีก็มีเนี่ยแล้วกลมมันก็มีเนี่ย
<laughs> แต่ก่อนชั้นเยอะไง
แต่ก่อนหงายขึ้นยังมีอ่ะอันนี้ยังพอแบบดูได้ขึ้นแล้ว
อร่อยต้องให้แม่ชิมด้วย อร่อยแล้ว
อร่อยอร่อยนะอร่อยจริง
ที่จีนก็มีแต่ว่าน่าจะแบบกลิ่นน่าจะเบากว่านี้
คือถ้าวางไว้นะแล้วแบบกินอย่างเงี้ยแป๊บเดียวหมดเพราะว่า
เพราะมันกินได้เรื่อย
มันจะไม่เลี่ยนเลยแต่พวกแบบไอของเลปกติใช่ไหมกินเข้าไปมันจะรสชาติมันจะจัดมากเลยกินสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกว่าติดปาก
ๆของบ้านเรา อืม
พวกรสจัดๆพวกเขาเรียกอะไรนะ
มีรสอะไร
พวกรสชาติอ่ะพวกไอสมมติว่า BBQ อะ BBQ ก็แบบรสแบบ
กินจะหยุดติดกิน
เออมันปี๊ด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 แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบปี๊ดขึ้นปี๊ดขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะแบบ เลี่ยนอ่ะถ้าเรียกภาษาเราอ่ะ คือมันจะเริ่มติดปากแล้วแต่อันนี้คือแบบ
หอมดีเนาะ
กลิ่นหอมแบบเหมือนมีรสชาติดีๆแล้วก็แบบเหมือนเรากินมันฝรั่งเฉยๆแต่มีกลิ่นหอมมากๆอ่ะ
เห็นอันนี้มันเกิดยังไง มันเหมือนวาซาบิเนาะ
ใต้ดิน
มันแบบ
เห็นมันเกิดใต้ดิน
เออหมาไปห้องน้ำด้วย
เอามันแกไม่เอาเข้าไป
กินเหมือนวาซาบิเลยอะถ้าวาซาบิก็มาจากดินไม่ใช่เหรอ นะจากรากเขาเรียกว่ารากอะ
อืม
กินเหมือนกันนะ
กินจากใต้ดิน
กินแบบกึ่งขึ้นมา
แต่อันนี้เขาบอกว่าลึกลงไป2 เมตรไม่ใช่เหรอ
เลย
ต้องให้หมาเป็นคนดมด้วย
ทำไม อันนี้เหรอ
อืมทัฟเฟิลอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะเห็นเขาพูดว่ามันต้องลึกลงไปประมาณหลายเมตรอ่ะ
หมายถึงว่ามันหายากแล้วก็ยังมีราคาแพงใช่ไหม
ใช่ ไม่ก็เพราะมันหายากมันถึงมีราคาแพงเข้าใจไหมแต่ประเด็นนี้เขาเพาะแล้วมั้งไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือไม่รู้แน่ชัดแต่ตอนนั้นเคยได้ยินแปลกๆว่าเออได้ยินคร่าวๆว่า
อืม
มันต้องให้หมา
อืม
ที่ดมกลิ่นทัฟเฟิลได้อะเขาเรียกอะไรสักอย่างเป็นฝึกอะแล้วก็ดมแล้วก็ขุดลงไปแล้วเราก็ขุดตามประมาณเป็นเมตร2 เมตรอะ
อืม ตาม ไอหมาดมแล้วก็กดตามที่หมา
อืม
ดมปัดโต
คือถ้าหมาตัวนั้นทำไม่ได้ก็นั่นแหละก็กลายเป็นลาบหมาแทน ก็พูดไป
อย่าบูลลี่นะคนอีสานกิน
<laughs>
อร่อยแล้วอร่อยอร่อยของไต้หวันเขาบอกว่าของไต้หวันอร่อยสุดแต่ของจีนยังไม่รู้แต่ถ้าพี่ไปจีนเดี๋ยวพี่จะลองซื้อแล้วมารีวิวให้ดูว่ามันต่างกันจากกับอันนี้ไหมแต่เขาบอกว่า the best สุดคือของนี่แหละของไต้หวันคือกินคล้ายทัฟเฟิลมากที่สุด มันก็ไม่เหลือให้แม่เลยเหรอ
เออว่ะคุณลืม
เหลือไว้เม็ดนึงเนี่ย
หมดแล้ว
อู้ ไป
เข้าไปซื้อใหม่ อันนี้ของ
ซื้อใหม่อะไรเรา
อัน นี้ของแถมนี่จำได้ไหม
<laughs> กวน ไม่ใช่แล้ว
<laughs> มันแต่อร่อย คือเราอาจจะไม่ได้แบบว่า
Number one เขาบอก no หนึ่ง เขาบอก no หนึ่งเออ no หนึ่ง
ไต้หวัน number one
no หนึ่งเขาฮิตกันเลย no หนึ่ง
มันอร่อยนะตามพูดจริงแต่อย่างว่าแหละเราแบบเราไม่ค่อยอยากกิน ของทอดก็เลยแบบขนมก็เลยไม่ได้กินเยอะแต่ถ้าแบบว่าถ้าเป็นตามปกติก็คือกินกินกินเรื่อยๆแล้ว
อันนี้เหลือไปให้แม่นะยังเหลืออยู่
อืม
มันได้ประมาณ180 กรัมนี่แหละมั้ง
อืม เอาบอกเข้าไปว่าราคานี้เท่าไหร่
<coughs> ประมาณเท่าไหร่วะ185หรือ190นี่แหละแล้วแต่ว่าร้านไหนจะขายเดี๋ยวจะติดลิงก์ข้างล่างให้
สั่งได้อะไร
สั่งได้ในแอป
ออนไลน์อย่างเดียว
ออนไลน์ใช่เพราะว่ามันเป็นของนำเข้าไงถ้าใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวติดลิงก์ข้างล่างให้ถ้าใครอยากสั่งซื้อตัวนี้มันมีหลายเจ้าอยู่แต่เดี๋ยวลิงก์ให้อันนี้น่าจะถูกสุดที่พี่ซื้อมาแต่ว่ารอนาน อยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นของเขาเรียกว่าอะไรมัน
คล้ายๆแบบจองเครื่องบินนั่นแหละ ยิ่งนานก็ยิ่งถูกอันนี้ก็ถูกสุดละ
<laughs> ใช่อันนี้ถูกสุดแต่มันรอนานน่าจะประมาณเดือนนึงอ่ะกว่าพี่จะได้ของอันเนี้ย
คือแบบอยากปุ๊บเนี่ย
สั่ง
ผ่านไปเดือนหนึ่งก็หายอยากไปเลยลืมไปเลยว่าเออไอ้นี่อะไรวะ ใครใครเป็นคนสั่งมา
ของจนลืมอ่ะแต่ที่ไต้หวันจริงๆคือผลิตอยู่ที่ไต้หวันเป็น product ของไต้หวันเลย
อร่อยไหมก็อร่อยแหละแต่นั่นแหละ
ทัฟเฟิลคือแพงมาก
คือหอมกินได้แต่
แต่มันคล้ายทัฟเฟิลจริงๆแหละคล้ายแบบว่า
คือเราตอนนี้เราแบบเป็นช่วงลดอาหารไงก็เลยแบบมีความแบบกินได้อร่อยดีนะแต่แบบกูเริ่มมีความรู้สึกผิดที่จะกินต่อแล้วอะไรเงี้ยก็เลยใจคอไม่ค่อยดี
โอเคแกก็ฝากกันไลค์ฝากกันตาม ดูว่ามันกิน garlic เขาบอกว่า green garlic มันกินอยู่คนเดียวว่ะ green garlic flavor เป็น
ใครๆก็บอกว่าถั่วมีโปรตีนก็กินไปก็ไม่เป็นไร
<laughs>
ถึงจะเป็นถั่วอะไรนะถั่วเขียวถั่วอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรถ
ถั่วลันั่เตาไหม
วลันเตาเออ
โอเคไปแล้วเดี๋ยวเอาไปให้แม่กินไปละบาย
ถั่วเขียว